อ่ะสวัสดีนะครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับที่สะอาด เจริญยนต์นะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนเข้าไปรับชมคลิปก็ ฝากเบอร์โทรไว้ก่อนเลยนะครับ 0615755256 นะครับ หรือว่าช่างอัดเนาะ เดี๋ยวไปถามพี่เขาว่าพิกัดอยู่ตรงไหนนะครับ สวัสดีครับช่าง ตรงนี้อยู่ตรงไหนนั่นเนี่ย
อันนี้อยู่ตรงวชิระบารมีครับผมสี่แยกกกสูง
อำเภอวชิระ สี่แยกปวกสูงแล้วขวามาทางกำแพง
ครับ เลี้ยวขวามาทางกำแพงใกล้อบตบ้านนาครับผม
อ๋อแถวอบต.บ้านนานะครับ ล็อตเก่าๆหมดไปแล้วนะครับที่บิสันถ่ายไปตอนนั้นนะอัปเดตวันนี้วันที่เท่าไหร่
ไปแล้ว 1 ตุลา
1 ตุลานะครับ วันนี้วันดีนะครับ มันหวยออกนะครับ ถูกหวยก็มาจัดเลยนะ
<laughs>
<laughs> มีของมาค่อนข้างเยอะนะครับ สยามรู้สึกว่าเยอะเลย
ครับ
เดี๋ยวขอดูพระเอกก่อนมีพระเอกไหมเนี่ย
มีพระเอกอะนี่ครับ นี่เลยพี่
นี่เลยใช่ไหม
ครับ
โอ้นี่คงตานก
สภาพใหม่
อันนี้สีเดิมเหรอ
สีเดิมเลยครับพี่
ใหม่มากนะครับ เป็นรุ่นอะไรเนี่ย
เป็นรุ่น K13 พี่
K13 K13 ตัวนี้ย่ำนาเกียร์หนึ่งไหม
K1 พี่
อ๋อนี่นะครับชุดนี้เท่าไหร่อ่ะ
ชุดนี้อยู่ที่ 45,000 พี่
45,000ถ้าเกิดว่าเครื่อง
ชุดนี้ โครงค่าโค้งอย่างเดียวก็อยู่ที่ 22,000 พี่
อ๋อโค้งยังเดียว 22,000
ครับ 22,000
เครื่องตัวนี้เท่าไหร่นะ
ก็ประมาณ 23,000 พี่
อ๋อประมาณ 20,000กว่าเป็น
ว่าทำใหม่หมด
110
110
ฟิตใหม่
ฟิตใหม่
โอ้น่าสนนะครับ ขอฟังได้ไหมเนี่ย
เราไม่เกี่ยว
เดี๋ยวจะลอง ติดให้ฟังดูนะครับ ติดง่ายนะครับ โอเคใช้ได้ ลองเร่งสักนิดได้ไหม โอเค อันนี้คือ110รุ่นธรรมดา ยังไม่ใช่ไดเรกนะครับ
ก็เป็นตัวธรรมดาพี่
ชุดใน 45,000 เนาะ
ครับ 45,000 ราคาต่อรองได้
45,000อ๋อยังต่อรองได้อีกนะครับ
ต่อรองได้ครับ
120ไม่มี
120ไม่มีพี่120มีเป็น RT
อ๋อตัวนี้
ตัวนี้ ก็เหมือนกันพี่ทำเหมือนกัน
อ๋อเครื่องเปิดมาเหมือนกัน แต่ว่าก็สวยนะครับ มีชุดหนึ่งอันนี้โครงกระทิงแดง
ครับโครงกระทิงแดงพี่
72เลยปะ
72พี่
อ๋อ เอาชุดนี้เท่าไหร่ครับ
ชุดนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 30,000 พี่
อ๋อประมาณ 30,000บาท
ครับประมาณ 30,000
ถ้าโครงอย่างเดียวล่ะ
โค้งอย่างเดียวก็ 10,000 พี่
อ๋อโครงอย่างเดียว 10,000
ครับ
เครื่องก็ประมาณ 20,000
ประมาณ
ประมาณ 21,000 เขาฟังเสียงตัวนี้เลย
ได้เลย
<laughs> ก็ดูตัวสวยๆก่อนนะครับ 30,000นะครับผม นะ ติดนิ่มเหมือนกันนะครับติดง่าย ถ่วงก็ไม่มีดัง ไม่มีดังเพราะว่าเก็บงานมาแล้วนะครับ
นิ่มเจี๊ยะ
ครับ แต่ว่าอาจจะสั่นหน่อยเพราะว่าไม่ได้ล็อกน็อตมาดีครับ <laughs> เอาแค่วางโครงเฉยๆนะครับ โอเค เรียบร้อย110 110อีกตัว ดูพระเอกอีก ตัวนี้เครื่อง
เครื่อง110เหมือนกันพี่
เดิมหรือทำครับมัน
ทำเหมือนกันครับพี่
อ๋อ แล้วเขาฝังตัว
ราคาก็เท่ากันเลยเท่ากันเลยพี่ 31,000
ราคา 30,000 อ๋ออันนี้รุ่นอะไรอ่ะ
นี่เป็นรุ่นกระทิงแดงพี่
772เหมือนกันนะ
เป็นตัวหางปีกครับพี่ กระทิงแดง KS72 ตัวหางปีกครับ
อ๋อ กระทิงแดงมันมีเยอะมากมีหลายตัวมากเอาเขาฟังเสียงหน่อยครับ ราคาเดียวกันนะสำหรับชุดนี้ อ๋อเดี๋ยวแป๊บ
ประมาณนี้นะพี่ครับ
มีน้ำมันหรือเปล่า <laughs> มันอาจจะเคกหน่อย เพราะว่า มันแท่นมันอันนี้นะครับ แต่ว่าโดยรวมก็นิ่ม เพราะว่าเสียงลูกกงลูกปืนไม่มีดังนะครับ อ่ะโอเคครับพอละ เสียงแท่นมันอันนี้
เสียงแท่นมันครับแท่น
แท่นมันยกครับ แล้วก็ โอ้มีเยอะเลยนะครับ
เยอะครับมีหลายรุ่นพี่ มีหลายราคา
110 ถ้ายังแบบสายดึงน้ำ
หลายรุ่น
9แรงครึ่ง
9แรงครึ่ง 13,000 พี่
ET
ET ซ่อมเรียบร้อยครับ
ขอ อ๋อไหนนะขอดูหน่อยนะครับ
นี่ครับ
อันนี้กี่แรงใน8หรือเปล่า
อันนี้80พี่
อันนี้80
ครับ80
เท่าไหร่ครับตอนนี้
สายดึงน้ำอันนี้80เครื่องอย่างเดียว10,000 เดียวพี่
เครื่องอย่างเดียว10,000
บิวเรียบร้อยครับบิวเรียบร้อยเลยพร้อมใช้เลยครับ
อ๋อ ครับ นี่ติดได้ฟังด้วย <laughs> อ๋อครับ
เดี๋ยวมีถูกกว่านี้ก็มีพี่
นิ่มอยู่แล้ว80ใช้งานสายดึงน้ำสายต๊อกน้ำนะครับ
นิ่มๆเลย
ครับ พอแล้ว <laughs> โค้งอย่างเดียวเท่าไหร่นะ
โค้งอย่างเดียวถ้าพร้อมล้อเลยพี่อย่างนี้14,000ล้อใหม่ด้วย
แต่ยางให้ยาง
ให้ยางใหม่พี่ยางใหม่เลยครับ14,000
ใหม่เลยอ๋อ 14,000ถ้าเกิดว่า ไม่เอาล้อ
ไม่เอาล้อก็ 13,000พี่
อ๋อ13,000
3
เผื่อว่าสายเอาไปย่ำนา
ใช่
อ๋อนี่นะครับ
13,000 12,000ได้
เท่ากันหมด
เท่ากันหมดพี่
อ๋อ แล้วก็ อ๋ออันนี้เป็นรุ่นธรรมดา
เป็นรุ่นธรรมดา
ครับ ผมเห็นตัวนูนอยู่ตัวหนึ่งเดี๋ยวเอาไว้คลิปหลัง <laughs> แล้วก็ ไหนนะ95แต่อย่าง110สภาพนี้
อันนี้110 14,000พี่
14,000
14,000ก็แพงกว่า95พันเดียว
อ๋อแพงกว่าแค่พันเดียวนะ
ครับ เป็นเครื่องตามสภาพพี่แต่ติดดีครับเป็นคัดเกรดมาพี่
อ๋อ อ๋อไหนลองฟังเสียงหน่อยครับ
ลองฟังเสียง
14,000 บาทนะครับ
ติดนิ่มๆเลย
แต่ว่าน่าจะนิ่มแน่นอน เสียงลูกลอก
ดังรอบหน่อย
ครับ อาจจะดังลูกลอกนิดนึงนะครับ โอเคครับผม มีเยอะเลยนะครับกี่นาทีละ7ละ
อันนี้ RP 120ครับ
อันนี้120ระบบธรรมดา
ระบบธรรมดา
ตัวนี้เครื่องเดิม
เครื่องเดิมครับ
โอ้ตัวนี้สวยนะ ขอฟังตัวนี้หน่อยนะครับตัวนี้เท่าไหร่นะ
ไอตัวนี้23,500พี่
235เป็น120 นะครับ
ห้าเดิมๆพี่
ตัวนี้สีสันเดิมนะครับ อาจจะคอนหน่อย โอ้ตัวนี้สวยนะครับใช้ได้ ได้120ด้วยนะครับ พอ235โครงตัวนี้เท่าไหร่นะ
โครงตัวนี้อยู่ที่7,000 บาทพี่
7,000 บาท
โครง7,000 บาท
ทำเก็บงานให้เรียบร้อย
เก็บงานให้เรียบร้อย
คือของมือสองเนาะไม่ใช่ของแกะกล่อง
ของมือสองครับมาบิ้วให้ใหม่
ครับ <laughs> จะเห็นว่ากล่องยังคาอยู่ <laughs> มีผมเห็น S Series ติดได้ไหมตัวนี้
ซีรีส์ได้พี่
ตัวนูนเท่าไหร่ครับตัวนี้
ต้นนูน ราคาไม่แพงพี่15,000เอง
ตัวนี้15,000 อ๋อ
15,000เอง S Series ครับ เดิมๆติดดีพี่ ปั๊มเปิมดี
โอ้ติดนิ่มนะครับ ใช้ได้ พอ <laughs> S Series นะพิมพ์นิยม
ซีรีส์ ครับ
สำหรับสายตัวนู้นนะครับ ชอบ
มีแปด
80มีตัวยันมานี่
มา DI พี่ DI 110ครับ
110 เป็น L หรือ Y โอ้เป็น Y ด้วย
เป็นตัว DI พี่ตัวนี้
ครับ
เดิมๆพี่
DIYM นะครับ110เดี๋ยวพามาดูสายยันมานะครับ
ตัวนี้ก็จะราคาจะสูงหน่อย
อันนี้เท่าไหร่ครับตัวนี้
ปีนี้ยันมาแพงพี่26,000
ตัวนี้26,000 เป็น
ครับ
DI นะครับ
เป็น DI ครับแต่เดิมนิ่มเลย
แต่เครื่องเดิม
เดิมสนิท
นะครับ อ๋อใช้ได้เลยนะครับ สิ่งมาก <laughs> ฮ่า ยันมาก็ค่อนข้างที่จะหายากนิดนึง
ครับค่อนข้างจะหายากพี่ตัวนี้
ครับราคามันเลยสูงยิ่งแต่ตัวนี้หายากนะครับ เป็นโฉมเก่า อันนี้คือ YM แล้วนะครับมือหมุนหน้า
เป็นตัวหมุนหน้าแล้ว
ครับ โค้งนี่นะเท่าไหร่ตัวนี้
โค้งตัวนี้อยู่ที่10,000พี่บาง
มือสองนะ
นาสี่ซิ่ง <laughs> มือสองครับ
ไม่ใช่แกะกล่องนะ
<laughs>
<laughs> ที่แรกผมเห็นนึกว่าจะแกะกล่องเพราะว่าเนียนมากนะแล้วก็กล่องก็ยังไม่ได้แกะ
ครับ
นี่นะครับ
พันเอาไปใช้ได้เลยพี่ใหม่ทุกชิ้น
ยันมามีอีกไหม
ยันมามีอยู่ตัว
นี่
LM พี่
อันนี้เอา
ปีนี้ยันมาหายาก
ยันมาขาดตลาดนะครับ อันนี้คือ
LM 105อันนี้เดิมนะพี่นะเจ้าของเก่าพ่นสี
อ๋อ
ทางร้านไม่ได้ทำอะไรเลยพี่
ครับ ชุดตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้อยู่ที่16,000พี่
16,000
16,000
โอเค
เอาไปก็ใช้ได้เลยพี่
ฟังเสียงเลยนะครับ ยันมามีสองตัวมั้งเนี่ย เจ็ดนิ่มนะครับ อันนี้105ตัวเดียวกับของลุงเลิศนะครับ แต่ย่ำนาได้นะครับ แรงมาก
แต่นิ่มพี่
ครับติดนิ่ม
ก็นิ่ม ครับ
เครื่องเดิมนะครับไม่ต้องทำอะไรเลย ไปก็ใช้ต่อได้เลยนะครับ ดูอะไรเดี๋ยวโครงขอดูคลิปหลัง
โคก็เริ่มต้นที่2,500พี่
2,500สภาพไหนอ่ะ
2,500สภาพนี้เลยพี่เริ่มต้นที่2,500พี่เอาไปใช้ได้ สภาพก็ไม่ขี้เหร่นะพี่
อ๋อเนี่ยเดินได้ปะเนี่ย
ขับเดินได้พี่
อันนี้ไม่มีเกียร์
ไม่มีเกียร์ถอยหลังพี่บีบเลี้ยวแต่ถ้าเป็นเกียร์3,500พี่3,500ทุกตัวเลยพี่
3,500เดินได้หมดทุกตัว
3,500ทุกตัวเลยครับ3,500 หมดเลยครับ
3,500 ทุกตัวเลย อ๋อ
เป็นไรดีครับพี่
นี่ผมเห็นตัวนู้นตัวนี้เท่าไหร่
อันนี้ตัวนู้น10,000พี่
10,000
ขับ10,000เดิมๆพี่
ขับได้ใช่ไหม
ขับได้ ยังไม่ได้เก็บงานไม่ได้เลยพี่แท่นเทินสวย
โอ้ตัวนี้สวยมากนะครับ โอ้ตัวนี้น่าจะ ไปก่อนเขา <laughs>
ของเพิ่งมาพี่
เออครับสีสันเดิมหางไม่มีผุสักนิดนะครับ
เพิ่งเข้า
ได้ตัวโนนได้ อันนี้คือรุ่น อ๋อไม่ใช่30 ปี อันนี้คือ หนึ่งเดียวหรือเปล่า
เป็นรถมาจากทางอีสาน
สวยนะครับตัวนี้สวย อ่ะโอเค เดี๋ยว มีเครื่องอะไรมั้งเดี๋ยวรอคลิป ช่องเสียสันนะครับ ช่องสำรองเนาะเดี๋ยวคลิปนี้จบไปก่อนนะครับ ฝากเบอร์โทรอีกครั้งนะครับ 0615755256นะครับ ช่างอัดวชิระบารมีนะครับ สำหรับวิดีโอชุดนี้ก็จะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ สวัสดีครับ